นะมาถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะคะในช่วงนี้เราจะมารับสายกันเนาะ
ค่ะ จ้ะ
นะศูนย์สองค่ะสามสองแปดสามสี่สามแปดถึงเก้าโทรเข้ามาเยอะๆเลยนะจ๊ะกับช่วงนี้เลยค่ะสายแซบค่ะ
สายแซ่บวันนี้ค่ะแน่นอนนะคะ สายที่จะมาพูดคุยกับเรา สายนี้ก็เป็น เอฟ ซี ที่ดูแลพวกเราอย่างใกล้ชิด
มันคอยดูแล และรักษาดวงใจ
เออ
คือดูแลพวกเราอย่างดีมาก
มากเลย
คอยดูคอยนะอะไรนะถ่ายรูปคอยอะไรอย่างเงี้ย
ส่งเออ ถ่ายรูปถ่ายอะไรอย่างงี้เสื้อผ้าหน้าผม
วันก่อนก็มายืนอยู่ตรงนี้
เออ มาให้กำลังใจ
ชูป้ายไฟอย่างงี้เราก็แบบเขินจังเลยอ่ะแก่จะตายอยู่แล้วมีป้ายไฟอีกเราทำหน้าไม่ถูก
จริง อ่ะ ทำตัวไม่ถูก ทำตัวไม่ถูก อ่ะ รับสายเลยดีกว่าน้องอาม
สวัสดีค่ะ
อามชิงช้าสวรรค์น่ะเหรอ
<laughs> วันนี้มาเป็นแมว
เมื่อวานเป็นน้องหมานี่
ใช่เมื่อวานในคู่แมนเป็นไก่เมื่อวานในคู่แมน
ใช่ป่ะ อ้าวไก่เหรอตายแล้วฉันนึกว่าหมา
เออเหรอ ไม่มีคนมีคนบอกให้เรารอเป็นน้องหมาอยู่ให้เรารอฟังน้องอาม
เออ
อืมครับผม
นะ
เออ อ่ะ เป็นยังไงบ้างอามวันนี้
ก็วันนี้เหรอสัญญาณช่องไทยแซ่บยังชัดเหมือนเดิมแม้ว่าอากาศจะแปรปรวนขนาดไหนก็ตาม
ฝนตกเหรอ
โอ้
นี่
อากาศ
แต่
เห็นไหม
แปรปรวนด้วยเหรอ
ฝนไม่ตกนะ
ล่ะ
เธอ
วันนี้ฝนไม่ตกนะแต่ว่าไอหนาวเริ่มมาในช่วงประมาณช่วงเช้าๆแล้วก็
นี่
โหตายนี่ไง
แดดจะร้อนแต่ว่าอากาศแปรปรวนแค่ไหนก็ยังชัดเนาะ
นี
ค่ะ จบการพ่ยากรณ์อากาศนะคะจากน้องอาม
<laughs> อ้าว ให้รางวัลอยากฟังเพลงอะไรคะ
วันนี้เหรอก่อนที่จะขอเพลงวันนี้พี่คลีอ่ะเบรกที่แล้วอ่านชื่อศิลปินผิดนะ
ชื่ออะไรอ่ะอ๋อกัญญาพัฒน์อะไรน่ะเหรอ
อ๋อ อรพัสยา
อ๋ออ่านพี่อ่านไม่ออก
ใช่
อรพัสยา อ่าโอเคขอบคุณนะคะเห็นไหม
<laughs> อ๋อชอบเป็นคนที่อาร์มชอบใช่ไหม
เขาติดตาม ติดตามเราใส่ใจ
เขาออกชื่อว่าอะไรนะออกชื่อว่าอะไรนะ
ชื่อศิลปินเมื่อกี้ใช่ไหม
อ๋อ
มิวอรพัสยาครับ
อ๋ออรพัสยาเราไปอ่านเป็นอรพันธ์อะไรก็ไม่รู้อะใช่ไหมเอออ้าวโอ้โหน่ารักมาก
เออ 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 sorry
แปลว่าเขาดู
เนาะ
เขาดูต้องขอบคุณนะคะเขาดูเขาดูเขาดูทั้ง
ขอบพระคุณมา กเออ อันนี้
อ่ะ
รายการ
ดูจริง
ขอเพลง
จริงๆ
นะเนี่ยไม่ใช่แบบว่าแค่โทรมาเมาท์มอยเล่นเรื่อยเปื่อย
ดีกว่าครับเวลาจะหมดแล้วฮะเดี๋ยวขอเพลงดีกว่า
ขอเพลงไหนไหนขอเพลง
อะไรนะ
วันนี้เหรออยากฟังเพลงเบอร์โทรไม่ต้องเบอร์ห้องไปเลยของน้องพึ่งบึงสามพัน
กะแล้
ชื่อนี้แบบโอ้โหชื่อห้องนี้แบบไม่ใช่ชื่อเพลงนี่สุดยอดเลยนะคะอ่าไม่ขอบคุณ
ว เออ
เอส เอ็ม เอส นะคะขอบคุณทุก
ค่ะ
เอส เอ็ม เอส นะคะที่ส่งมานะคะส่งกันเข้ามาเยอะๆเดี๋ยวเราจะ
ใช่ จริงจริง
คุยกันเอ้ยน้องอาร์มบ๊ายบายบ๊ายบายก่อน
ครับผมสวัสดีครับ
บ๊ายบายครับบ๊ายบายครับอ่ะ
จ้าอ่ะ
เดี๋ยวฝากสองเพลงเนาะไปกับรายการโอ้ยเยอะสิ่งมากเลยหลายอย่างมาก
เออ นะคะ อ่ะ หลายหลายสิ่งอ้าววันนี้ใครไม่ได้โดนเรียกชื่อ เอส เอ็ม เอส ใจเย็นๆนะเดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้สะสมเคลียร์ยอดทีเดียวนะคะ
พรุ่งนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้ เบอร์โทรไม่ต้องเบอร์ห้องไปเลยเมื่อกี้น้องอาร์มขอนะคะแล้วก็ออนซอนอีสานเนาะเออ
ค่ะ สอนสินชัยดอกอ้อทุ่งทองก้านตองทุ่งเงินนะคะสามคนร่วมกันเลยนะ
โอ้โหเยอะจังอ่ะ ให้เลย นะอ่าส่งท้ายรายการไปเลยค่ะพรุ่งนี้พบกันใหม่เนาะสวัสดีสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ